หะอย่างดีลวดลายวิจิตรพิสดารแต่ละลายแต่ละลายที่ลงไปเนี่ยอาจารย์ล้วนแล้วแต่กำกับบริกรรมลงไปทุกอันบริกรรมบริกรรมบริกรรมทุกอันทุกกระบวนการหล่อการตีเหล็กเนี่ยอาจารย์ลงรายละเอียดมากรุ่นนี้อาจารย์ให้ความสำคัญมากสุดๆตื่นเช้ามาภาวนาตกเย็นภาวนากลางวันนั่งด่าเอากระโถนตีกระบาลคนไม่รู้กี่คนกระโถนผ่านการตีกระบาลได้กระบาลจริงมาแล้วตีปากจริงมาแล้วกระโถนรุ่นนี้ใบละ ห้าพัน มีจำนวนจำกัดมีไม่เกินเก้าสิบเก้าองค์เป็นรุ่นพิเศษต่อโค้ดมหัศจรรย์โค้ดกระโถนรุ่นหนึ่งพิเศษสุดๆรุ่นนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้ ห้าพัน มีแค่เก้าสิบเก้าองค์เท่านั้นเกินกว่านี้ไม่มีอ่ะกูขายหมดแล้วเก้าสิบเก้าองค์จบกูได้ตังค์เรียบร้อยต่อไปยังมีเหลืออยู่บ้างพอดีอาจารย์เก็บไว้พิเศษอันนี้เก้าสิบเก้าสุดท้ายโผล่มาจากไหนไม่รู้ตอนแรกกูบอกเก้าสิบเก้าอันนี้โผล่มาอีกอันนี้พิเศษกว่าเหนือกว่าเก้าสิบเก้าองค์แรกอันนี้เก้าสิบเก้าองค์หลังพอดีปลุกเสกรุ่นเดียวกันทำพิธีรุ่นเดียวกันทุกอย่างรุ่นเดียวกันหมดแต่อันนี้อาจารย์เอาไปทำเสริมเพิ่มเติมมาอ่าอันนี้เสริมยิ่งกว่าทำพิธีเข้มงวดตีกระบาลหนักกว่าเดิมเน้นกว่าเดิมอ่าอันนี้คนตื่นทำเพราะกระโถนนี้มากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มมาอีกเก้าสิบเก้าอ่ะหมดแค่นี้นะไม่มีอีกแล้วหมดแล้วจริงๆหมดจริงๆไม่เหลือเลยผ่านไปอีกไม่นานอ่ะมาอีกแล้วรอบนี้น้อยหน่อยนะอ่าห้าสิบเก้าองค์ห้าสิบเก้าใบกระโถนอันนี้แพงเพราะน้อยจาก ห้าพัน กลายเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอันนี้รุ่นพิเศษกว่าต่อโค้ดพิเศษจากเดิมเนี่ยโค้ดกระโถนหนึ่งกระโถนอันนี้โค้ดกระโถนสิบกระโถนสิบโค้ดกูต่อเข้าไปเลยสิบโค้ดจากโค้ดเดียวกูตอกเองมึงว่าแปลกไหมเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มึงว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จากใครจากกูดังถ้ากูไม่ดังจะศักดิ์สิทธิ์ไหมไม่มีทางถ้ากูไม่ดังจะขายได้ไหมไม่มีทางถ้ากูไม่ดังกูจะสร้างกระแสแบบนี้ได้ไหมไม่มีทางศักดิ์สิทธิ์ยังศักดิ์สิทธิ์แล้วศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ต้องเสกกูจะบอกให้แค่ชื่อกูเนี่ยทำมาเนี่ยแล้วกูเอามือแตะจบเลยไม่ต้องผ่านพิธีหาอะไรก็ได้เอาไปเลยยังไงก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ปากกูพูดไม่เชื่อคนอื่นแต่ขายของเองแปลกๆโอ้ยมึงเลิกโง่สักทีเถอะวะกูยกมือไหว้สาธุกราบการมึงเลยขอเลิกโง่กูกำลังอธิบายความศักดิ์สิทธิ์ของการขายวัตถุมงคลในโลกอืมเดี๋ยวกูกระโถนตีกระบาลกูไม่ได้มานั่งขายกระโถน case study ยกตัวอย่างโอ้โห มึงนี่โง่ดักโง่ดานโง่ซ้ำโง่สอนกูไม่ได้มาขายกระโถนกูยกตัวอย่างความศักดิ์สิทธิ์ให้มึงฟังเฮ้ย